อ่ะก็เจอกันยามบ่ายพี่น้อง ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้อง ไม่มีอะไรมากมายสำหรับคลิปของผมก็ สิมาบ่นคือเก่าแหละพี่น้อง เออแต่คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดมาบ่นถึงเรื่องไอ้ <coughs> โอ้ยขอโทษพี่น้อง ก็อากาศมันเย็นพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ <coughs> แสบคอเริ่มสิเจ็บคออีกแล้ว อืม แต่ก็ดีนะมื้อนี้มันมันมันร้อนๆขึ้นมาหน่อย วันนี้ วันนี้ไม่ค่อยหนาวพี่น้องภาคอีสานบ้านเรา กาคลิปนี้พี่น้องจะมาพูดถึงเรื่องไอ้เกษตรอินทรีย์พี่น้อง เออเกษตรอินทรีย์เออไม่มีสารเคมีปลอดสารพิษอหย่างประมาณนั้นนั่นแหละ เอออันนี้นี่จะพูดถึงเลย คือคลิปของผมเนี่ยผมเน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่า เป็นคลิปแบบ บ้านๆพี่น้องเป็นคลิปวิถีแบบบ้านๆเออคือเราจะไม่มีวิชาการเราจะไม่มีทฤษฎีอะไรใดๆทั้งสิ้น เออคือเราจะเรียนรู้ด้วยประสบการณ์จริงเออเราจะเรียนรู้ด้วย <coughs> ประสบการณ์ตรงเออไม่มีทฤษฎีไม่มีการเรียนรู้อะไรใดๆคือ เจออะไร ทำอย่างนั้นเออทำแบบรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายคือไล่สเต็ปมาเรื่อยๆเออก็คือจังคลิปที่ผมพูดนี่แหละคลิปผมนี่จะเป็นคลิปแบบ คลิปแบบสไตล์แบบบ้านๆพี่น้องเออใช้ชีวิตแบบบ้านๆเออวิถีชีวิตแบบบ้านๆ คืออิงปัจจุบันอิงความเป็นจริงพี่น้องเราจะไม่อิงจินตนาการเราจะไม่อิงวิชาการแล้วก็เราจะไม่อิงกับ <coughs> ไอ อาจารย์นั้นอาจารย์นี้เออคือเราอิงกับที่เราทำเลย เออ คลิปนี้จะมาพูดถึงเกษตรอินทรีย์พี่น้อง เกษตรอินทรีย์ทำไมปัจจุบันนี้มันถึงไปไม่รอดเออทำไมมันถึงไม่มีคนนิยมทำ เออ คือหลักๆนี่พี่น้องเกษตรอินทรีย์ที่มันประสบปัญหาที่มันไปไม่รอดนะเพราะอะไร เพราะว่าพี่น้องเกษตรอินทรีย์เนี่ยคือมันไม่ใช้สารเคมี เออพอมันไม่ใช้สารเคมีมันก็คือปลอดสารพิษพี่น้อง พอมันปลอดสารพิษนี่ พวกโรคพวกแมลงนี่พี่น้องมันชอบพี่น้องเออเพราะไอ้หยังมันถึงชอบเพราะไอ้หยังมันถึงไม่สำเร็จเพราะว่าอะไรก็อย่างเช่นว่า ทั้งหมู่บ้านสมมุติใช่ไหม คุณทำเกษตรอินทรีย์อยู่คนเดียวอ่ะเออแต่ว่าคนในหมู่บ้านของคุณน่ะ ทำเป็น <coughs> เกษตรเคมีเออเพราะฉะนั้นนี่ ในเมื่อคุณแปลกแหวกแนวผ่าเหล่ากว่าเพื่อน คือคนอื่นเขาใช้เคมีหมด แต่คุณดันใช้อินทรีย์อยู่คนเดียวแบบเนี้ย พวกแมลงพวกหนอนพวกเพลี้ยนี่มันก็จะมารุมเร้าของคุณคนเดียวพี่น้องเออเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีที่ไปไงมันไม่มีที่กินไงเออไปทางไหนก็มีแต่เคมีเออชาวบ้านก็ใช้แต่เคมีแล้วคุณมาดันทำเกษตรอินทรีย์คนเดียวน่ะคุณก็เจ๊งพี่นี่พี่น้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าพวกแมลงพวกศัตรูพืชเนี่ย มันจะมารุมเร้ามากัดกินของคุณ อืม อย่างเช่นปลูกถั่วแบบเนี้ย เออ ปลูกถั่วเนี่ยถ้าคุณผมบอกเลย ถ้าคุณไม่ฉีดยานะ ไม่ได้กินพี่น้องบ้านนอกเฮาสมัยนี้บ่ได้กิน เพราะว่าอย่างเพราะเพลี้ยมันเยอะพี่น้องโดยเฉพาะถั่วเนี่ย เออ อีกอันที่สองก็คืออย่างเช่นปลูกพริกเนี่ย ปลูกพริกเนี่ย ถ้าคุณไม่ซื้อยามาฉีดมดเนี่ย ผมบอกเลยบ่ได้กินดอกพริกเนี่ย พริกเนี่ยใบมันจะหงิกใบมันจะงอหมด เออ ใบมันจะหงิกใบมันสิงอเลย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ในปัจจุบันนี่นะผมบอกเลยเฮ็ดเกษตรนะพี่น้องทำเกษตรนะ ถ้าทำเกษตรอินทรีย์แบบจ๋าๆเลยนะแบบอินทรีย์แบบไม่มีเคมีเลยนะแบบนั้นนะพี่น้องประสบความสำเร็จยากพี่น้องเออประสบความสำเร็จยาก เพราะว่าอะไรด้วยสภาพอากาศด้วยสภาพปัจจุบันในสภาพสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันเนี่ยคือมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะพี่น้อง พี่น้องสังเกตไหม โรคในปัจจุบันนี้ก็เยอะตามพี่น้องยาในปัจจุบันนี้ก็เยอะตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปทำวิถีชีวิตแบบเดิมๆทำเกษตรแบบเดิมๆโดยการใช้อินทรีย์อย่างเดียวไม่ได้พึ่งเคมีเลยนี่ มันประสบผลสำเร็จยากพี่น้องเอายกตัวอย่างง่ายๆเลย อย่างเช่นข้าวอย่างเช่นปลูกข้าวเนี่ย ผมบอกเลย ถ้าคุณปลูกข้าว ใช้แต่อินทรีย์อย่างเดียวเนี่ย ผลผลิตได้น้อยพี่น้องผลผลิตมันได้น้อยเออบ่เชื่อลองเฮ็ดเบิ่งโลดเออคุณลองใส่แต่ขี้วัวขี้ควายอย่างเดียวเออไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนี่ คุณได้ข้าวน้อยเออลองเฮ็ดเบิ่งบ่เชื่อพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเออคือผมบอกเลยการปลูกข้าวเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างเนาะการปลูกข้าวเนี่ยถ้าจะให้มันได้ผลผลิตสูงเนี่ยมันต้องใช้ทั้งสองอย่าง ทั้งอินทรีย์และก็เคมีผสมกันพี่น้องเออเคมีเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไรมากมายพี่น้องขอแต่ว่าเราใช้ให้เป็นใช้ให้ถูก ใช้ให้ถูกวิธีของมันนั่นแหละเออก็ยกตัวอย่างง่ายๆพี่น้องอืมก็อย่างเช่นข้าวนี่แหละเอาเอาเอาข้าวเป็นหลักๆเลยให้พี่น้องเบิ่งน่ะเออคนหนึ่งใช้เคมีอย่างเดียวเออใช้เคมีอย่างเดียวกับผลผลิตก็น้อยอีกพี่น้องเออใช้อินทรีย์อย่างเดียวผลผลิตก็น้อยอีกเพราะฉะนั้นน่ะอินทรีย์มันจะต้องบวกเคมีพี่น้อง มันจังสิได้ผลผลิตดีเออก็เหมือนที่ผมยกตัวอย่างอะพี่น้องไอ้ <coughs> ให้ดูข้างต้นนั่นแหละว่า ทำอินทรีย์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยน่ะมันประสบผลสำเร็จยากเพราะว่าคนอื่นเขาไม่ทำเหมือนคุณพี่น้องคนอื่นเขาใช้อินทรีย์เคมีเออแม่นบ่แต่คุณดันไปใช้อินทรีย์อยู่คนเดียวน่ะพวกแมลงพวกพืชพวกหนอนน่ะมันไม่มีที่ไปพี่น้องมันไม่มีม่องกินนั่นแหละเอาอย่างซี่ซะมันก็มารุมมารุมมาตุ้มของคุณน่ะสุดท้ายแล้วเป็นไงล่ะไปบ่รอดพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งโลดบ่เชื่อน่ะเออบ้านนอกเราเนี่ยผมให้ไปถามเลย ไปถามมึงเลยพวกที่ปลูกพริกปลูกถั่วปลูกอะไรน่ะถามว่า ได้ฉีดยาบ้างไหม เออ ฉีดพี่น้อง ฉีด เออ อย่างเช่นมดมันมากัดกินต้นพริกแบบเนี้ย มันมาตอมมันเฮ็ดให้ใบหงิกใบงอนี่ ฉีด เออ เพราะว่ามันมันปัจจุบันนี่มันมันทำเหมือนเดิมไม่ได้พี่น้อง เออ สภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเฮาสิมายึดกับวิถีแบบเดิมๆคือจั่งโบราณน่ะ มันไปบ่รอดพี่น้อง มันไปบ่ได้แล้ว เออ คือจั่งเหมือนที่ผมยกตัวอย่างตัวอย่างคลิปไอ้วิถีการดำเนินชีวิต แบบวิถีแบบบ้านๆน่ะ คือเฮาสิมาย่าง เราจะมาเดินไปไร่ไปนาเหมือนสมัยก่อนน่ะ มันบ่ได้แล้วพี่น้อง ถามว่ามันทำได้ไหม มันทำได้พี่น้อง แต่ว่ามันไม่มีใครทำพี่น้อง เพราะว่าอะไรด้วยสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันนี่ คือมันต้องรวดเร็วทันเวลาทันใจพี่น้อง เออ ไม่ใช่ว่าจะมาเอื่อยมาเฉื่อยสิมาโทรเลขหากันอยู่มันบ่ได้พี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวนี้นะมันมี Facebook YouTube TikTok อิหยังเห็นบ่มันต้องไปแบบฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บการสื่อสารหยังมันต้องรวดเร็วทันใจทำอะไรมันต้องฟุบฟับฟุบฟับรวดเร็วพี่น้องเฮาจะมา slow life เหมือนสมัยก่อนมันบ่ทันกินเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ ให้อยู่กับปัจจุบันอิงกับความเป็นจริงพี่น้องเฮาอย่าไปอยู่กับจินตนาการเอออย่าไปโลกสวยจนเกินไปพี่น้อง ดูความเป็นจริงเป็นหลักพี่น้องเอออ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้เออเล่าสู่กันฟังแล้วแต่จะพิจารณาแล้วกันลองเอาไปประยุกต์ลองเอาไปคิดพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องในการใช้ชีวิตเออให้อยู่กับความเป็นจริงเป็นหลักพี่น้องอย่าไปอยู่กับจินตนาการ โอเคครับผม